Mm, what you say? Mm, that you only meant.
โอเคครับผม
เฮ้ยโหลโล
พูดเจียอะไร
ควย
พูดเจียอะไร
ผู้เชื่ออะไรผู้เชื่ออะไรผู้เชื่ออะไรมึง
พูดเจียอะไร วันนี้เรามาอยู่ในเกม
อะไร
Minecraft อยู่กับไอ้กี้เวฟแล้วก็ผมไอเกดไม่มานะครับ
เออเออไอเกมมันอู้งานนะผม
เกมอู้งานนะครับ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด เออ อันนี้มันคือ map ที่สองของเราเพราะว่าไอซีรีส์ที่เราเล่นมันก็ไปลงเหมือง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่นะครับ เฮ้ยเออมันก็อยู่ใน Steam นะครับซีรีส์นั้นแล้วพวกมึงตีกันทำไมเนี่ย
โอ้ยโอ้ย เอ้าหลุด
seed ที่ผมเลือกไว้ใช้ก็คือ seed สุ่ม seed นะครับ คือสุ่ม seed มาเล่น
เอาไอ้เหี้ยเว็บเด้งอีกแล้ว
เน็ตไอ้กี้แม่งสองขีด
<laughs> เอาอีกแล้วกู
อะไรเนี่ย
เห็นเป็นเหี้ยอะไรวะ
นี่คือสุ่ม
เห็นแม่งเว็บ
seed มาเล่นนะครับ ไอ้เหี้ย
อะไรเว็บมีทำไมเอาเว็บมีทำไม
เจอป่า spruce โอ้โคตรดีโคตรชอบ
ดีคุณภาพดี
เอามีทำไมเว็บ
มัน
เอาไงเหี้ย
แบบไงล่ะมันเยอะดีอะ
ไอ้เหี้ยโคตรกระตุกเลยกูบอกเลยนะโคตรกระตุก
ฮะ มึงกระตุกจริงดิ
โคตร
โห
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูรู้สึกว่าลื่นนะ กระตุกเหี้ยอะไรของมึง
ไม่ไม่ไม่เสียง
ไม่ได้ประตูที่อะไรเส้นกลางเองเปล่า
เสียง ไม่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 เสียงมึงในดิสอะไอ้เหี้ยโคตรกระตุกเลยเพื่อน
เสียง อ้าวชิบหายละ มึงก็ดูเน็ตมึงดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสองขีดโอ้โหตอนแรกก็เต็มอะ แต่แต่ว่ามันก็ลื่นนะ
เน็ตกูก็ไม่เต็ม
อ๋อ อ๋อ ตรงมา
มีลั่นมีลั่น
มึงอะไอ้เหี้ยตรงหามึงอะ
มีลั่นมีกูลั่นมีกูลั่นมีกูลั่น
เพื่อนเราจะสร้างบ้านตรงไหนเริ่มสร้างตรงไหน
เฮ้ย
ไม่รู้ว่ะ
เพื่อนกูคิดว่าเราเพื่อนอยู่ในถ้ำแล้วต้องไปอยู่ในถ้ำ
ไอ้เหี้ยกูต้องว่า แม่งกูว่าต้องสร้างบ้านอยู่ในภูเขานั่นเลย
นั่นมาตรงเนี้ยเออตรงตรงเนี้ยหมอเจาะตรงเนี้ยหมอเจาะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้กี้
อืม
นี่นี่ตรงนี้
แค่มือแล้ว
มึงเห็นไหม ตรงนี้น่ะ มึงลองเดินไปตรงนั้นนี่มีฐานด้วย นี่
เออว่ะก็ไปเออว่ะ
มึงนั่งเหี้ยอะไรมึงดูด้านหน้ามึงอะ
เออ เออ เออเอาตรงนี้แหละเอาตรงเนี้ย
ฮะ มึงมีตรงนั้น
ไม่กูจะขุดหินตรงนี้
มึงไปขุดตรงนั้นดีกว่า มีฐานด้วย
โอ้ก็ได้ก็ได้ซอจีจะ ซอจีจังซอจีจังโอ้เราไม้กูไปไหนเนี่ยเฮ้ย
แล้วมึงดูดิมันมืดแล้วนี่เหี้ยกูจะได้เปิดคลิป
เอาเพื่อนเรามา เพื่อนเราไม้กูหายเพราะ เพราะไอ้เหี้ยเว็บ <laughs> เพราะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
เนาะ
ไอ้เหี้ยเว็บ
เตี้ยไอ้สัตว์
เอ้า
เอาอะไรมึงเอาอะไรมึงเอาอะไรมันจริงไหมล่ะไอ้เหี้ยกูอะหลุดก่อนมึงอีก มึงนะมึงนะมึงนะอย่าโทษกูอีกไอ้สัส
<laughs>
โทษกูอีกด้วยไอ้เหี้ยแล้ว pickaxe กูไม้กูโอ้โหอะไรเบบมองอะไรมองอะไรฮะมองอะไรมองอะไรมองอะไรเอาไหมเอาไหมเอาไหมฮะเอาไหม
เฮ้ย อะไรอ่ะทำอะไรกัน อะไร
เอาไหมเอาไหมเอาไหมฮะ
ไอเว็บมันบอกเอาอะไรวะ
จะมาตีใช่ไหม
เอาเร็ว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 เอา pickaxe เออตัวครับตัวครับอ่ะอ่ะ
ไม่ไปทำแล้วกูท
เดี๋ยวไปทำแล้วไปทำแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ฝากเก็บด้วย
<laughs>
ฝากเก็บด้วยกูกูวางให้มึงค้างก่อนอืม
กูค้าง
แล้วแล้วสรุปมึงจะสร้างอ๋อไอ้เหี้ยแม่งหลุด มึงทำไมชอบหลุดตลอดเลยวะ
ำไม่รู้สิ
มึง
ไม่รู้นะ
จะหลุดทำควยอะไร
กูก็อยากทำ
มึงจะหลุดทำไม มึงไม่ทำ pickaxe หินเลยอะ
เออกำลังจะทำนี่แหละ
ไม่หรอก
ทำเตาด้วยเก็บไม้สปูดไปด้วยนะเก็บต้นซีดนี่ไว้นะไม่ไม่ต้องเก็บหรอก
ซูโม่ยิงดิวดี
กูไม่ได้เก็บอ่ะ โทษที
โอ้
เออด้านหลัง
ชุดเรือเบื่อ
ไอ้กี้มึงจะทำ pickaxe หินไหม
ทำทำทำกำลังจะทำอยู่
เฮ้ยมึงกูขอ pickaxe ไม้ดิ ถ้ามึงจะทำอะ
เก็บไป
กูขี้เกียจครับ
ไอสัตว์ควายแล้ว
อ่ะไอ้เหี้ยกูไม่ให้มึงหรอกไม้อ่ะกูจะเอากูจะเอาหินให้มึง
เอ้า นี่กูมีของมาแลก
เอ้า
เขาไม่ได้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 
แล้วมึงบ่นที่อะไรสัตว์
แล้วมึงจะบ่นทำไมวะโอ้โหแล้วกูตบแม่งเลย
<laughs>
มึงรู้ไหมมึงอยากเจอจีจีไหมกี้ไหมไอ้สัตว์มึงอยากเจอไหมฮะฮะฮะ
นี่ไอ้เชี่ยขุดฐานดีกว่า
เหี้ย
เราไม่เจอคามุยไหมล่ะ
ขโมยเหี้ยมันยาอ่อนไอ้สัตว์
เอาไม่ละเอาไม่ละ
ขโมย
เราไม่เจอคามุยไหมล่ะ
ขโมยเหี้ยมันยาอ่อนไอ้สัตว์
เอา เอาไม่ละ
ขโมย
โอ้โหไอ้เหี้ยไปเลย
เอาเพื่อนมึงอยู่ไหนวะ เอาแล้วเพื่อนกูหาย
มันไปเลยนะไอ้เหี้ย มึงออกกลาง มึงออกกลาง มึงออกกลางตอนที่อัดคลิปเลยนะ
เออมึงเนี่ยนะมึงเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ย
หายจ้อย
มึงหายไปเลยนะ
ฆ่าแม่งฆ่าแม่งฆ่าแม่ง
เอาไอ้แจ้งมันทำไมวิ่งแบบนี้เนี่ย มึงดูดิฐานโคตรเยอะ ไอ้เหี้ย
ทำแม่งข้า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 แม่ง
ฐานไม่โคตรเยอะ
แม่งไม่ช่วยมึงขุดอะ
แต่มันยื้อไม่ถึงเลยนะ
ด้านล่างก็มีเพื่อน เออกูคิดว่ากูสร้างตรงนี้แหละ กูจะสร้างแบบกูจะสร้างแบบฝรั่งเขาสร้างกันนะแบบบ้านบนภูเขาเลย
ฝรั่ง บ้านแบบชมวิวอะไรแบบนี้ไหมไอ้เหี้ยเอาสร้างข้างบนนั้นไหมกี่
เออ
โอเคกูจะทำเป็นลิฟต์ขึ้นไปกูกูกูรู้ละกูทำกูรู้ละกี่ กูจะทำเป็นลิฟต์ขึ้นไปเว้ย
ไอ้ เฮียเอ้ยเอ้ยตรงนี้เหมาะเจาะเลยนะตรงนี้เหมาะเจาะเลย
ไอ้เหี้ยโคตรไฮเทคอะไอ้เหี้ยบ้าน
เออ
เดี๋ยวกูไปทำลิฟต์ขุด
กูไปขุดตรงนี้ลงเหมืองแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครใครเขาพาสร้างบ้านแต่ อี พี แรกวะ
ไม่รู้เขาพาหาอาหารเขาหาพาหาอะไรกัน
จะหาทำในไอ้เหี้ย
อย่าหาทำนะแบบพวกผมอ่ะ
อืม
เผาแล้ว
แล้วลิฟต์ต้องใช้เป็นลิฟต์อะไรวะลิฟต์น้ำเหรอ
รีบน้ำก็ได้นะ กูจะฆ่ากูจะฆ่าหมูแม่งให้หมดเลยไอ้เหี้ย
ไป
เศรษฐกิจก็ไม่ดีไอ้เหี้ยตายซะไอ้หมู
ต้องไปเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเศรษฐกิจวะไอ้เหี้ย กูขออาหารหน่อยนะ
ไอ้เหี้ยขายหมูไม่ออก เออเอาเลยเอาเลย กูว่ากูต้องหาอะไรง่ายไอ้เหี้ยกูต้องการตัดเป็นแกะมึงโดนกูแน่ไอ้แกะ
เออมึงก็ไปหาเหล็กดิฐานมันก็มีโคตรเยอะ ทำทอสก่อนดีกว่า ทอส
ทำโทษทำโทษ
นี่เหี้ยไม้สิบสี่อัน แม่งทำสติ๊กให้หมดเลย
โอ้เด็กกูว่าโอ้ไม้กูโอ้หินกูหมด แล้วกูจะออกจากช่องคาบทำไมเอ้ย
เอ้ามึงเอาสติ๊กกูไป
เดี๋ยวไปนึงไปนึง
นี่ก็ไล่ปักท็อตแม่งเลย
ไม่รู้ครับเดี๋ยวนะ
ไอ้แสงมันทำไมแบบนี้วะ
แล้วเน็ตทำไมกูเป็นสองขีดวะเฮ้ย ทำไมมึงไม่เปลี่ยนขีดให้กูบ้างวะ
เหี้ย โคตรแรงอ่ะเนี่ยตะกี้
เออโอ้ขนาดเน็ตกูยังดีกว่าเว็บไอ้สัตว์ แต่แต่เหี้ยแต่เหี้ยเว็บแม่งเน็ตดีกูมันเด้งคิดเอา คิดดู
ไอ้เหี้ยนั่นแม่งหนีเลยนะ
หนีหายจ่อยเลย
เออ
มึงต้องโดนกูสักบ้างมึงต้องต้องโดนกูสักวันนะไอ้เหี้ยมึง ดีนะไม่กลับนะ
แสงไม่โคตรเพี้ยนเลยแม่ง โคตรกากอะแสงโคตรกากเออประมาณนี้
เออต้องโหลดต้อง ต้อง shader ต้อง shader shader
Shader ลงไม่ซ้ำเหี้ยอะไรล่ะ
<laughs>
แต่อนาคตอาจจะมีนะกูวางกูวางแผนอัพคอมไว้อยู่ ถ้ากูได้ไปโรงเรียนนะถ้ากูไม่ได้ไปโรงเรียนกูไม่มีเงินเข้ากระเป๋านะ
ไม่ไม่กูมีอยู่เพราะแบบกูแบบเออ ก็มีอยู่ครับ มีวันละแบบ แบบเออกี่วันว่ามีอะประมาณสองอาทิตย์ก็มีอ่ะ
<laughs>
ไม่มันเลยไม่มันเลยคืนนี้คืนแรกไม่มันเลย
ไม่มันเลยมึงดูดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยมึงยืนเป็นซิมบ้าอะไรข้างบนนั่นแหละใช่ซิมบ้าไหมวะ
เออ
ใช่ไหมวะ
เนาะ
ใช่ปะวะ
ซูมดิ
เออไอไอไอ Lion King อ่ะ ไอพระเอกใน Lion King ไม่ชื่ออะไรนะ ลูกสิงโตอ่ะลูกสิงโตอ่ะ
แล้ว ไม่รู้ อ๋อชื่อชื่อชื่ออะไรไม่รู้
มันชื่อเหี้ยอะไรไม่รู้นะครับ
นี่ นี่คือชื่อของมันชื่อเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ใช่นี่ชื่อของมัน นี่คือชื่อของมัน
คือไอ้เหี้ยต้องการกระจก เพราะบ้านของเราที่สวยงาม เออถ้าเราจะทำฟาร์มทำทำฟาร์มบนภูเขาเลยปะวะ
บ้านของเรา ได้ กูคิดว่าเราควรจะทำฟาร์มแบบ
หิมะมันจะไม่ตกมาใส่ไอ้นี่เหรอวะ น้ำกลายเป็นน้ำแข็งอะไรแบบเนี้ย
ไม่กูคิดว่า ไม่กูคิดว่าเราควรจะทำแบบเออแบบมึง มึงเคยดูเรื่องไวกิ้งไหมกูคิดว่าเราควรทำแบบนั้น
อ๋อเคยเคยเคยกูชอบด้วย
แบบ แบบทำแบบติดภูเขาแบบเนี้ยเออแบบ
เออกู
ยิงแบบเออ
กูก็คิดว่าจะทำแบบนั้นแหละ
เออแบบโอ้โห ดูดีอะดูดีดูดี
ไอ้เหี้ยบ้านกูกูว่าแม่งบ้านโคตรสวยแน่นอน
เออแต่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 กูคิดว่าตกกูคิดว่าตกมาทีเลเวลหายแบบโอ้โหหายก็
เฮ้ย
เหี้ยโคตรสวยกูคิดว่าเราต้องทำน้ำตกตรงนี้แหละแบบทำน้ำตกอะเออ
เออน้ำตกไอ้เหี้ย อันนี้มันต้องใช้เป็น stone นะ ต้องใช้ stone เพราะว่าถ้าใช้เป็นบล็อกอื่นแม่งไม่สวย
เออ
เฮ้ยเหี้ยยังไม่ได้เหรอ ฟังผิด
เออเพื่อนกูคิดแล้วกูจะกูจะแบบเออกูว่ากูจะอัดซีรีส์บางครั้งกูอาจ
ฮะ
กูจะมาเล่นกูจะเล่นซีรีส์นี้กับมึงนี่แหละแต่อีกซีรีส์หนึ่งอ่ะมันจะเป็นซีรีส์เดี่ยวของกูกูจะเล่นแบบ hardcore แบบ
มึงเอาจริงดิ
กูจะ กลับไปทำแล้ว
ซีรีส์เดี่ยว
เออกูจะกลับไปทำใช่กูจะกลับไปทำแล้ว
มึงจะดันวงการ YouTube อีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่กูตอนแรกกูเขียนไง ว่างๆว่างๆแบบเออว่างๆต้องทำบ้าง
อืม มึงอยู่มึงอยู่เฉยๆมึงก็ไม่จะไปมีอะไรทำได้ไง
เออว่ะกูกูไม่มีอะไรทำหรอก เออมันสวย
ไอ้เหี้ย งานการไม่ทำเน้นบ้านสวย
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยคนอื่นกู กูไม่รู้นะไอ้เหี้ยคนอื่นแม่งเล่นมาถึงตอนนี้น่าจะมีเหล็กกันแล้วแหละ คนอื่นเล่นนะ
ใช่
กูนี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อืม ใช่
นอกจากอุปกรณ์หิน
พวกเรายังไม่มีอะไรเลย เรายังเป็นมนุษย์ยุคหิน
ไม่ใช่ สมองยังเท่ากับลิงชิมแปนซีอยู่เลย
<laughs>
เอาไอ้เชี่ย pickaxe แตก
เขาต้องตักไหมล่ะนั่น
ขุดขึ้นไปอีก เชียกูว่าแม่งน่าจะ น่าจะถึงแล้วแหละ อะไรมึงอะไรอ่ะไอชิเมนต์ทำฟาร์มอ่ะ
ใช่ใช่ทำฟาร์มไป จะกี่
มึงแบบว่าวับวาบใช่เปล่า
กี่ดิ ใช่แบบกูแบบแบบแบบว่ากูพรวนดินอยู่แล้วมันก็เพิ่งมา กูพรวนไปตั้งนานแล้ว
<laughs>
แล้วมันเพิ่งมา
นี่ไงกูถึงขึ้นมาถึงยอดแล้ว กีบเห็นกูไหม
ไม่เห็นอะ
เอาไอสัตว์
ไหนวะ
นี่นี่นี่มึงจะเห็นดินหล่นลงไป โอ้ไอ้เหี้ย แล้วขุดลงมา
อ๋อเห็นแล้ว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 เห็นชื่อมึงด้วย
แล้วขึ้นมาตรงไหนตรงตรงไหนวะเนี่ย ชิบหายละ
กูบอกนะให้ขุดด้านขอบ ขอบขอบไปด้วย
เอ้าชิบหาย โอ้ย
โอ้โห
ว่าแม่ง กูต้องลงมาจากตรงตรงตรง
กูกูคิดว่าในชีวิตจริงของเราอะกูคิดว่าเราจะต้องเป็นแบบเออด็อกเตอร์สโตนแน่
เคาน์เตอร์สโตน
ในชีวิต เออ มึงดูดิมึงดูแบบมึงดูสถานการณ์ปัจจุบันดิไอ้เหี้ยด็อกเตอร์สโตนชัดๆในอนาคต
เคาน์เตอร์สโตน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอะไรขึ้นไปรับ
โอเคกูจำทาง เฮียกูเคยทำไอเอาชีวิตรอดคนเดียวนะแต่ว่าตอนนั้น ยังไงอ่ะกูตัดคลิปเสร็จแล้วเฮียคลิปหายเว้ยแล้วกูก็ขี้เกียจ <laughs> คลิปแม่งหาย
คลิปหายแล้วคนก็ขี้เกียจ
เออคลิปหายคลิปหาย
โอเค
ไอ้เหี้ยแม่งกูรู้ไอ้สัตว์
ปกติคนทำปกติคนเล่นเขาต้องไปหาอะไรวะ
ฮะ
ต้องไปลงใช่ไหม
เออต้องไปลงเหมืองนี่อ่ะ
ปกปกปกติคนเล่น เออ แต่เรามีก็มีแค่เราก็มีแค่ถ่านแค่นั้น
<laughs> มีหินกับถ่าน
แล้วเราลงเหมืองแล้ว เออแค่นั้น ตายไส้ตายไส้หมูบ้าไอ้หมูเวร ไอ้หมูปรสิต โอ้ยเชี่ยมึงจะวิ่งไปไหนเฮ้ย ฮะ
อะไรอ่ะโมอ่ะ
เออ เออหมูมันจะวิ่งไปไหนลูก
ไอ้เหี้ยถ้าขุดลงไปมันคงต้องใช้เวลานานหน่อยผมขอตัดไปแล้วกัน โอเคครับผมก็ได้ทำการขุดลงไปจนสุดแล้วก็ลงมาจนสุดแล้วก็ทำการใส่บันไดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ที่เหลือก็คือแค่ ต่อเสาใช่ไหมกี่ อ๋อไอ้เหี้ยนี่ ตามไม่เดี๋ยวผมขอลองมาต่อ
มึงมึงจำได้ มึงจำได้ไหมว่าเราพูดว่าเราไม่เจอ skeleton เลย
เออเฮ้ยมึงเจอแล้วเหรอตอนนี้อ่ะ
เออกูเริ่มเจอแล้ว
มึงมึงมึงฆ่ามันเอากระดูกมาดิ
โอเคโอเคกูฆ่า
เฮ้ยเลยไม่เยอะนี่ นี่เอาไว้สำหรับกันตกนะครับไม้ตัวนี้ เออไอชากูก็ทำ บันไดดีอยู่นะนี่ เวลาลงแม่งลงโคตรเร็วเลยว่ะขึ้น มันขึ้นเร็วป่ะวะ ถ้าจะถ้าจะให้ขึ้นเร็วๆมันก็ต้องใช้เป็นขั้นบันไดนะครับ
เหมือนแบบหมู
creeper ไม่เลิกตามเลย มันก็ตื้ออยู่นั่นแหละ ไม่ใช่ระเบิด
ซันแมนไม่เป็นไรเฮียมันเป็นเชี่ยอะไร
น้ำเป็นไร
มันชอบตามมันตามเลยถ้าเกิดมันเจอมันจะตามไปเรื่อยๆมันจะตามไปเรื่อยๆเป็นอะไรไม่รู้
<laughs>
มาเข้ามาเฮ้ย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  เชี่ย โอ้โหวิ่งวิ่งไม่ได้ด้วย
เฮ้ยกูเจอกูเจอชื่อมึงแล้วกูเจอชื่อมึงแล้ว เห็นชื่อมึงแล้ว นี่หลังภูเขาอ่ะมึงอ่ะกูอยู่ด้านบนอยู่บนหัวมึง กูอยู่บนหัวมึงอีกี้
เห็นแล้ว
เห็นกูแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว กูกูไม่ได้ไปไกลนี่หว่า
โอเค เดี๋ยวกูต้องการไม้อีกต้นหนึ่ง เพื่อที่จะไปทำไอ้ที่อยู่ด้านบน
กลาง
เฮ้ยเฮียระเบิดอะไรอ่ะ อย่าหาทำ
เอาเฮ้ย เกือบตาย
อย่าหาทำ
แล้วหีบหายด้วย แล้วหีบกูหายด้วย
อะไรนะ
โอ้โห หีบหายหีบหาย
แล้วของหายไป
ไม่ไม่ไม่หายไม่หายอยู่ในตัวกูหมดเลยพี่แอก มานอนไหม
อะไรนะมึงบอกให้กูมานอน
มึงจะนอนไหมมึงจะนอนไหม
นอนดิ
กูจะคราฟ เออกูจะคราฟเตียงให้ โอ้โหเหี้ยขนาดคราฟง่ายๆกูยังคราฟแบบ ตะกุกตะกะเลยตะกะ
<laughs> กูจะนอน เอ้ยมึงได้เอาโครงกระดูกไหม
เรา เอา ไม่ไม่ได้เอาลืม
เอาไอ้สัตว์จิ้มหายละ
ทั้งแบบ ทั้ง ไม่ไม่ทั้ง creeper มีทั้ง creeper
อืม ถ้าเราฆ่ามังกรเสร็จเราจะเอาไงวะ
แล้วก็
แล้วก็สร้างสร้างอย่างเดียวเลยไหม
เออ เออแล้วเราก็สร้างอย่างเดียวเพราะเลเวลเรา แล้วถ้าเกิดที่กูพังแล้วก็ใช่ตามนั้น
เออหนึ่งสองสาม
ต้องลงเหมืองจริงจังไม่จริงจังไม่ได้แล้ว
หนึ่งสองสาม สี่ห้า โอเคหนึ่งสอง สามสี่ ห้า ชิบหายละ นี่กูปักทอสยังไงวะ
เอาเอาเอาให้เอาให้เอาให้
เฮ้ยใครเข้ามาวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเงียบปากเลยนะกูอัดคลิปอยู่
แม่ง เออ
ซีครับ ผม เอฟ ซี
เฮ้ยอะ
เอฟ ซี เหี้ยอะไรพวกกูอัดคลิปอยู่โอ้โห
โอ้โห
<laughs>
มึงอะไรของมึงเนี่ย
มาแม่งไม่ถูกกัน
ผมปิดไมค์ก่อนนะ
ปิดไว้เถอะ มึงจะใส่เป็นไม้เหรอ อ๋อแล้วจะทำเป็นชั้น
ใช่ใช่ คิดว่า
มึงจะทำตรงนี้เป็นชั้นก่อนใช่ไหมนี่
ชั้นแรกก่อนนี่คือชั้นแรก เราจะทำเสาลงไปไหมหรือว่าจะแบบ ทำไปแบบให้มันสมจริงนิดนึงเพราะว่ามัน เอาความยาว
เอาดิ
กี่บล็อกหรือว่าห้าบล็อก
นี่นี่มึงใส่ตรงนี้ด้วย ไอ้กี้ นี่มึงใส่ตรงนี้ด้วย
ฮะ
ใส่ตรงนี้ด้วย
เอาให้เอาให้เอาให้
ถ้าผมจบคลิปนี้ไปแล้วผมไปทำการไปเล่นนอกนอกรอบ นอกรอบอีกนะครับ <laughs> นี่นี่ จะทำการไปเล่นนอกรอบ
ไอ้
ถ้ามึงทำไมใส่แบบนี้
เพื่อนฟัง
มึงอย่าโม้นะ
ไม่เซิร์ฟกูมัน
นั่งเป็นควยอะไรอะครับ
มึงรู้ไหมว่า มึงรู้ไหมว่าเซิร์ฟกูมัน delay แล้วมันแบบ delay แบบ มันกระตุกเออเน็ตมึงก็รู้ว่าเน็ตกี่ขีด
มึงปิดไมค์ไปดีเกต ขอร้องล่ะ ปิดไมค์ไปนะซะนะ พี่เกต ไม่ใช่มันปิดไปจริงว่ะ
เออ ปิดหน่อยนะดี
เออ เอาละ แล้วลองลองลงไปดูดูข้างใต้ดิข้างล่างข้างล่างเอ้ย เออไอ้เหี้ยลิฟต์พันอ่ะเป็นเหี้ยอะไรวะ
ลองดู เพื่อนลองไปดูด้านล่างนี้ว่ามันเป็น
โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้คงต้องมีเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าใครชอบชอบใครก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อย่ากดให้มันอย่าไปกดให้มันอย่าไปกดให้มันนะ
ไอ้สัตว์